ยังร้อยเดียวมันสิพอบ่บอย โอ้
ไม่ได้เดียว อะไรก็
เอามา 5,200 ก็บอกแม่มึงเด้อ มากลัวมาแล้ว 5,200 โอเค โอ้ย ยังคือมีสอง
เอ้า
5,200 บ่แม่น 5,200 บาท โอ้ย มันเอาให้ 5,200 บาท เบิ่งพี่น้อง
ผิดบ่ เจ้าบอกเขาเท่าไหร่
ก็ 5,200
น่ะ
บ่ได้บอก 2 บาทได้ล่ะ 200
เจ้าก็บ่ได้บอก 200
เอาเก็บ เก็บ
สบายดีป้าลุง
อันนี้ใส่อันมากลิ่นนะนะ
ตั้ง 2 บาท
บ่ได้ใหญ่จักเทื่อเนาะ แต่เบิ่งคนน่ะแข้งเด้ ผู้ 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 โอ้ย ไปก็ค่ะพี่น้องค่ะ ไปหาเจซีอีกก่อน สวัสดีค่ะ มาถึงบ้านเจซีแล้วพี่น้องเอ้ย ไปสิได้ปะเนี่ย ทำอะไรกัน
สบายดีพี่น้อง ลงมาหาแต่งเอาอิหยัง เครื่องใส่ของซอยของกิน แต่มันใกล้เลยเด้ วันที่ 1 แหละเฮ้ย
เขามาเตรียมของบ่
มาทอดมือพอมือลืมปื้อบ้าเพิ่นก็ยังเป็นยังเด้อหาเก็บเอาเด้
ค่ะ สบายดีก็เป็นอนตากแดดนอนเนาะ
น
สบายดีแฮงนี่ผู้นี้นอน
สวยยังขี้แล้ว
นั่งจี้ไปจ้ะ
เราตักยังไปลูก
เออ
ตักตำแซ่บ
แซ่บอยู่แบบมันจะใช่แล้ว
เฮ็ดหยังนาย
กำลังนี่แหละจ้า เข้าครัวได้แล้วแหละ
นั่งสิตามหยังกันนี่นะ โอ้ย มาก็ได้
ทานพอดี
ตามพอดีเลยค่ะ
จะตำตีนค่ะ นี่เป็นแม่ครัว เข้าครัวได้แล้วพี่น้อง ตีนกันยังบ่ทันได้เอาเล็บออก ก็สิมาบิดเล็บออกซะก่อน นางตุ้ยมาแล้วอยู่ข้างใน
เห็นอยู่ แต่มาเอาเล็บตีนออกซอยนางก็เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
นะคะ
ชิ้นไม้บอล
ลองแล้วก็ลองเลย
จะไปจ่ายอันนั้นเลย
โอ๊ย
เซละนองแห่งนี้เคยมีอดีต ความหลังฝังจิต ชีวิตหากึงอุลา ที่ฝั่งซ้ายเซ สองเฮานั่งสบสายตา ฝากสัมพันธ์สุขสันต์แห่งทา เมื่อยามนกกาคืนหาง สาวผู้ไทยลืมไหลแล้วบ่คำเว้า วันนี้ที่เก่า สาวเผ่ามังกรคอยทาง เห็นป่าสาลีกระแสลมโซยพัดทาง น้ำใสใสไหลไปวังวัง เหมือนดังคนฮักจากลา
เป็นแล้วนะ
เสละนองกึกก้องมองซ้ายคืนถิ่น อย่าลืมแกงลิ้น น้ำล้นบ้านเฮา จาง วันนี้แกงหลวง ยังพวงคำมั่นสัญญา สาวถิ่นดอยเมืองนอกของข้า คนหากจะมา สั่งสาสวย
เจ้าไปข้างกัน
ว้าย
ยุบแล้ว
ยุบแล้ว เออ ถ้าอะไรอย่างนี้ออกมา มันอันนั้นอยู่ได้ก็ต้องทาแหละ ถ้าทาแล้วก็
นั่งเป็นหมื่น นั่งเป็นหมื่น เป็นคนเป็นหมื่น
หลังจากกินตำแล้ว แล้วก็พากันมาซ้อมคอกันพี่น้องค่ะ
ไปไลฟ์สด อุ้ย
ไปไลฟ์สด
สิ้นเดือนแล้วเขาจะได้ไลฟ์สดบ่ได้
วันไหนล่ะ
มันจะมีแต่งานไหม
แน่
กะวันเสาร์อาทิตย์นั่นแหละ
เสาร์อาทิตย์เนาะ เสาร์อาทิตย์นี้พ้อกันเด้อค่ะเด้อ
ไลฟ์สด ไทย
ลงไป
แล้วบ่
คำว่า
เสาร์อาทิตย์กรมอุตุใหญ่มาก
วันนี้ที่เก่า สาวเผ่ามังกรคอยทาง
ยังมีบ้าน
เห็นป่าสาลีกระแสลมโซยพัด
ว่าแล้ว
น้ำใสใสไหลไปวังวัง
จะไปถ่ามันยังว่า
คนหาจากลา
ฮะ กำลังสิไป
เสละนอง
กำลังสิมา
อีก 3 ชั่วโมง กำลังสิมานะ 3 ชั่วโมง เออ
อย่าลืมแกงลิ้น น้ำรินบ่อนเฮาเว้าจา วันนี้แกงหลวง ยังทวงคำมั่นสัญญา สาวถิ่นดอยเมืองนองของข้า คนหากจะมา สร้างสา สวยแท้
เช้าแล้วนะคะร้องเพลงได้เลยนะคะ
อ้าวกระปากไม่ได้เจ็บนะ ปากไม่ได้เจ็บก็ฮ้องได้แล้ววะ
บอกเราจะไปถามมันธรรมดานะ
เอาพากันถ่ายคลิปบอกกันเดี๋ยวบอกกันถ่ายเนี่ย
ถ้ามันคิดจะไปลบเหรอ
เมียอายป้าน้องอาสามาเอา อย่าสุเศร้าเด้ออายคนหล่อ
เอกกาย
ส่งรอยยิ้มให้น้องก็พอ อายคนหล่ออย่าโศกเศร้าเสียใจ
ไปมา ไหนนะ
น้องก็เป็นหญิงธรรมดา บ่ได้มา
ได้มาจาก
จากสวรรค์ดอกอาย ครบทุกส่วนเรื่องของร่างกาย มาหัวใจยังบ่มีไผ ส่
ไปกินส้มตำหมดแล้วไม่ได้กินค่ะ
ง เพียงแต่ตัวน้องบ่งามคือเมียเก่าของอายนั่นนะของอายนั่นนะละแก้มขาวจูนพูนเฮ็ดจังใดบัดน้องสิลองเว้าเบิ่งกันนะ มันขาวใจน้องนี่ละบ่าว
เออเห็นกัน
ได้กับอายน้องสิเป็นพันยา อย่าเสียเวลาอายอย่ามาคิดฮอดเมียเก่า เป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า เรื่องเมียเก่าน้องบ่ได้น้อยใจ ลูกหญิงสายน้องสิขอเลี้ยงซอย เพียงแต่ตัวน้องบ่งามคือเมียเก่าของอายนั่นนะของอายนั่นนะละแก้มขาวจูนพูนเฮ็ดจังใดบัดน้องสิลองเว้าเบิ่งกันนะ มันขาวใจน้องนี่ละบ่าว ได้กับอายน้องสิเป็นพันยา อย่าเสียเวลาอายอย่ามาคิดฮอดเมียเก่า เป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า เรื่องเมียเก่าน้องบ่ได้น้อยใจ ลูกหญิงสายน้องสิขอเลี้ยงซอย เพียงแต่โตน้องบ่งามคือเมียเก่าของอายนั่นนะ ของอ้ายนานาแก้มขาวจูนปูนเฮ็ดจังได บัดน้องสิลองเว้าเบิ่งกันนะ มันคาหัวใจน้องนี่ละบ่า ได้กับอ้ายน้องสิเป็นภรรยา แต่เสียเวลาอ้ายจะมาคิดฮอดเมียเก่า เป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า เรื่องเมียเก่าน้องบ่ได้น้อยใจ ลูกหญิงชายน้องสิคอยเลี้ยงซอย ว้าว
สวัสดีค่ะพี่น้อง อันนี้ก็มาฮอดโรงงาน ที่อันบ่าวเอื้อเพิ่นมาสั่งเสาไว้แล้วค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็สิมาจ่ายค่าเสาค่ะ เพราะว่าสั่งเพิ่นโดนแล้ว รอให้พ่อใหญ่บ้านอันส่งอันบิลมา เพิ่นก็บ่ส่งมาให้จักเทื่อ ก็เลยบ่ฮู้ว่าเท่าใด ก็เลยสิมาถาม สวัสดีค่ะ ไม่ใช่ล่ะคุณพ่อปู่น่ะ มาคิดค่าหนี้ค่าสินโซ
มาไวๆเด้อ
เออ บ่ต้องไวดอก <laughs> ฮ้อนค่ะ ฮ้อน ฮ้อน ขี่รถมา คือตากกันไฟมันนี่
บ่เว้าแล้ว ค่ำจังมาก็ได้
ค่ำก็ไปนั่งย่านอันมาบ่ได้
แดดมันคือไหม้คือว่า
แม่นอยู่ได้
หลาย ซื้อให้กัน
ประมาณวันที่เท่าไหร่
แต่ละเด้อ บ่าวเอื้อสั่ง บ่าวเอื้อเป็นคนสั่ง เสาดอก มีแต่เสา
มีแต่เสาได้พูด ซื้อบ้านก็ได้ บ้านเนี้ยคนเดียว
นาพวก วัดบ้านนาพวก
วัดนาพวก
เออ แม่น เขาวัดนาพวก
กำลังหาอยู่พี่น้อง
หาสักคนข้าวหนึ่ง เห็นหงหรือเปล่าคะ
เห็น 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 5,100 บาทเนาะ โอเคนะคะ อือฮึ รับไปละค่ะหนึ่ง นับด้วยค่ะ นับ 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 5,100 บาทนะคะ โอเค นี่ บิลบ่ได้นั่นเนาะ
บิลบ่ พูดให้บิลให้เขาหน่อยพูด นี่
ว่าเขาจะได้หน่อยว่าจ่ายแล้วเนาะ
โมทนาทานนำเพิ่นกัน
โอ้ ขอบคุณค่ะ เพิ่นยังทานมาอีก ก็เฮ็ดนำบุญนำอีก 100 นะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
นี่เอาตัวนี้ลงก็ได้พุทธนี่ นี่เอาตัวนี้ลงก็ได้ เฮ็ดให้เพิ่น
บ่เฮ็ดก็ได้ ค่ารถแล้วก็แล้วก็ได้เนาะ เพราะว่าอันนั้น
จ่ายนะบ่ โอ้
โอเคนะ จบ เดี๋ยวมีไอ้ยังจะมาใช้บริการใหม่จ้า
ได้ บ่เป็นหยัง มีหยังก็มาใช้บริการ
โอเคค่ะ
ขอบใจ
จ้า เฮาก็สิได้กลับแล้ว ไปอยู่นะ นั่งกินกันอยู่ในเฮือนนางซีนั่น อ่ะ กุ้ย ฮ้อนเด้อพี่น้องเอ้ย ไปจ่ายอันค่าของมา นางอำมาลาก็เพิ่งมาถึงเหรอจ๊ะ
คิดว่าจบตอนไปถ่าย
ยังค่ะ
เท่าไหร่คะ
5,100 บาทนะคะ
เฮ้ย บ่แม่นนั่นดอก กินบ่เบิดเฮ้ย จงไว้ให้
บ่แม่นของเหลือใด
ไม่ให้นั่นแหละ บ่แม่นของเหลือเดี๋ยว
บ่แม่นของเหลือนะคะ มันกินบ่เบิด
กินบ่เบิด
บ่แม่นมันจางอะ บ่คนตกน้ำ
มาเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย เพื่อการอันเฮ็ดบุญนั้นอีก 100 นะคะ
กินไก่มันหัวนั่นมันจะว่า
บุญอะไร
อาจารย์
นั่นแหละ ผู้หญิงไปซื้อกระท่อมมากินด้วย
เอาเงินทำบุญอีห่า
เงินทำบุญ
ตั้งใจ
กินแน่ทานน้ำเพิ่นยังว่า
เนาะเฮ้ย
เออ
จังสิได้บุญบ่
เฮ็ดแต่บุญแล้วก็บ่ได้เนาะเฮ้ย ต้องกินนำได้ มา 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 กินบ่เฮ้ย
โอ้ย กินแล้วเลย มันก็กินหลายหมู่โพดแล้วเห็นว่าก็ได้
เอามันพวกหาหมู่
กินโลดเจ้าน่ะ มันเซาเผ็ดเลยแหละ มันตำเฮิงเลย
คนก็จะตกห้ามเนี่ย
เออ กินก็ได้ มันเผ็ดกินบ่ได้เลย
มันนี่
เผ็ดแห้งเนาะ เออ จนว่าปากมาเลย
มาพริกก็ซื้ออันนั้น
สบายดีบ่ เผ็ดเป็นโลดเลย
บัดนี้ก็เค็มบ่
ว่าบ่เผ็ดซ้ำมันตอนที่ตำมะม่วงอยู่บ่เพื่อน
เออ อันนั้นโพดโพ
กองน้ำลายสองเทื่อ
แต่ว่ามันเผ็ดเค็มบ่ใช่
จักว่าสิเค็ม
กินไปเฮิงได้แค่มันยังกินเอง
เดี๋ยวมาลามากับเค็ม
เอาความเค็มมานะ เดี๋ยวเอาความฮ้อนมานะ
โอ้โห
นั่งใหม่ใหม่ละมือ
น่ะ มันกินมาล้างมือนี่จ้ะ
เว้ย ไปออกจากห้องแอร์
จ้า
แอร์ได้ลงกดลง
เออ
อีกลองซื้ออันสร้างอันนั้นมาได้เลย อันอีหยังก็โฟมมึงลองสั่งมาใส่แอร์นั่นลองเบิ่ง
โอ้ย
ฉีดใส่ชั่วโมงหนึ่งแล้วป้าไปเลย บัดนั้นมันก็ล้างของหันเองมัน
ล้างเอง
สิลองมันมาใส่เบิ่ง มันสิมาใส่แอร์ลองเบิ่ง
ล้างเอง
เออ มันล้าง
เอามือจุยๆ หยิบเลย
มันเป็นฟอง โฟมล้างแอร์นะ
มันบ่ค่ะ
ขนาดเสียมือแล้วกินปีกไก่บ่ได้ มันมาบ่ได้กินน้ำดอก อันนี้เราอยากเอามือ
มันคือบ่นั่นบ่รถก็รถก็
โอ้ย
ในห้องมันจะชุ่มแล้ว
อยู่เอ้ย ขนาดอยู่ในห้องแอร์เลยนี่นะ ถ้าเราออกไปนอกแห้ง
เอาไปพูดนะ
ข่อยว่าเขาเจ้าสิตามมาเนี่ย ไปแดกกลุ่มมาลง
บ่ มันเค็มเลยได้
มันยังเป็นโรค
มันจะชุ่ม
มา
ยังไม่ได้พูดนะ
มันจะบูดแล้ว
เนี่ยมันจะบูดนะ ว่าอุ่นได้เขาตากมา
ตำ ตำ ตำ
2 ชั่วโมงที่แรกนี่
2 ชั่วโมงที่แล้ว บ่ได้เฮิงปานใด
14 นาฬิกาเนาะพี่เนาะ
ที่เฮิงเนี่ยมันบอกว่ามันแต่งตัว ที่ออกมาเอาตากตัว มันแต่งตัวเฮิงบ่จ้ะ พี่น้องคะ จบก่อน เพราะว่า พี่น้องคะ คลิปนี้ก็จะฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะคะ ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาด้วยค่ะ
จ้า เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งแต่ย่างห้า
เอา คือว่านั่น ไปสิได้ติดกันกับมึงบัดนี้แหละ เออ มาจากเบิ่ง
เมื่อวานนี้นี่ เมื่อวานนี้ติดเหลืองเหรอ
เอ้ย ติดแล้วก็มาแก้ให้กูเลยได้บัดคนเบิ่งเบิ่งแล้วก็มาเปิดเคี้ยวกัน ความขัว
มันยังก็เอานะ
ต่อยทุกคนในยูทูบมันก็ด่าคนเดียวจากมือเดียวนี่ เออ
เพราะว่าติดเหลือง
นั่งกินข้าวอยู่ซื่อกะติดเหลือง
เอาก็มื้อนี้นะติดบ่
มื้อนี้เด้สิติดบ่ ติดก็ติดอีเสียฮ้องเพลงเลยค่ะ เพราะว่าน้องบ่ม่วน
อันนี้บ่ได้ติดน้ำติดลิขสิทธิ์ค่ะ
เออ ก็ติดลิขสิทธิ์กันยังเพราะว่าอันนี้เฮานั่งกินข้าวซื่อมันติดมันเนี่ย
บ่เอิ้นมัน
แม่เจ้า
มาลง
ว่า
แม่เจ้ากินคำใหญ่บ่
เจ้าแก้บ่ถืกทางบ่
เจ้ากินคำใหญ่บ่จ๊ะ
ฮะ เจ้าแก้บ่ถืกทางบ่จ๊ะ
แก้ในยูทูบหาต้มหาค่อยเสียมากินเด้อตังเขา
ติดแน่นอนนี่ ติดแน่นอน
โอ้ย ฝากไปก่อน สวัสดีค่ะ
จะเอาไปติดได้
เออ